สิไปเอานำไผดีวะ อีแม่ก็บ่อยู่ อีพ่อก็ไปหาปลา เออ คิดพ้อแล้ว เออ อีตาลก็บ่อยู่จ้ะ นำไผวะ คิด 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 โอ้ย
โอ้ย แม่นมึงฮ้องหยังนี่วะ
เซ็ง
โอ้ กูละตื่นเบิดทั้งเลย มึงอยู่ซื่อๆ บ่เป็นบ่ ฮึ กูงึดหลาย นอนดีๆ บ่เป็นบ่
ไว้มันมีแนวเฮ็ดเลยพี่
บ่มีแนวเฮ็ดก็ให้มึงนอนหั่น หัว มึงคือบ่ไปโรงเรียนซั่น
เอ้า วันหยุดแหม
วันหยุดอีหยัง
วันหยุดราษฎร
มันมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มีแล้วนะ แต่ขนาดวันหยุดราชการก็ยังมี
โอ้ย เนาะ ก็เลยบ่ไปว่าซั่นเถาะ
แม่น ข้อยคิดไปคิดมาแล้ว ข้อยไปยังดีกว่าอยู่เลย
เอ้า ไปมันก็ดีกว่าอยู่แล้วล่ะ มันจั่งได้เรียนหนังสือเนาะ
บ่แล้ว ข้อยบ่มีหมู่นี่ดอก
เอ้า ให้กูถามมึงเนี่ย มึงขาดเรียนดูๆ ดิ ครูบ่เว้าให้มึงบ่
เอ้า ครูสิมาเว้าข้อยเฮ็ดหยัง
บุ้ย
แล้วข้อยบ่ได้อยู่ให้ลาวเว้าจักเทื่อเนาะ
นอนนอน มึงอย่าปากอีกเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าว่าข่อยสิควรเฮ็ดจั่งใดฮะอ้าย
เฮ็ดอิหยัง
ข่อยคิดยากแหม
คิดยากอิหยังวะมึงเดี๋ยวนี้
แม่ข่อยก็บ่อยู่ พ่อข่อยก็ไปหาปลา
แม่ก็บ่อยู่ พ่อก็ไปหาปลา
บัดทีนี้เอื้อยข่อยก็ไปโรงเรียนตาลหั่น
เขาก็ไปโรงเรียนเขาแล้วเนาะ อ้าว แล้วมึงคิดยากหยังบัดนี้
คิดยากเรื่องหยังวะติ ก็คิดยากว่า เรื่องว่าสิขอเงินไผนี่แหละ
เอ้า บักอันนี้ คิดยากว่าสิขอเงินนำไผ
แต่ว่าก็บ่กล้าขอเจ้าดอกว่า น้องก็เป็นเด็กน้อยเนาะ ขอผู้หลักผู้ใหญ่ก็บ่คือ แม่นบ่เอาเจ้าว่า
โอ้
อันแต่ว่าข้อยขอเงินเจ้านี่ มันสิคือบ่อ้าย
ขอกู
อันสมมุติซื่อๆ เด้ คือแบบว่าบ่ได้เว้าอีหลีหั้นนะ เจ้าว่าจั่งใดมันเป็นตาคือวะ
หัว มาแบบใดอีกเนาะ บักนี่เนาะ แต่มึงเว้าเพื่อหยังนี่ กูอยากฮู้ ฮะ
บ่ ข้อยเว้าถึงซื่อ
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าความคิดข้อยดอกว่า เจ้าหั่นก็อีตนหรือบ่อีตนบุ ถ้ามีคนขอจั่งซี้
คันเป็นมึง มึงเฮ็ดจั่งใดซั่น เอ้า คันมีคนมาขอจั่งซี้
คันเป็นเจ้านะ คันคนขอจั่งซี้ ข้อยอีตน ขอสิจกให้ปั๊บเลย
ห่ามึงเอ้ย เตะเข้าแต่ประตูเจ้าของเนาะ
อันสมมุติซื่อๆ เด้
กูเข้าใจอยู่ว่าแค่สมมุติ แต่ว่ากูอยากฮู้ว่ามึงเว้าไปเพื่อหยังอะนะ
บ่ ข้อยเว้าถึงซื่อ
อยากได้เงินว่าซั่นเถาะ อันว่าอยู่นี่อยากจะขอนำกู
อันสมมุติซื่อๆ เด้
เฮ้อ เสียใจนัง กูบ่มี
เอ้า เป็นหยังสิบ่มี เจ้าใหญ่พอแฮงแล้ว เจ้าต้องมีเงินแหม
เอ้า บักอันนี้
ซั่วตายแท้ ไปเฮ็ดงานอันใดก็บ่มีเงินติดตัว
เอาบักอันนี้แหม โอ้ย แต่มันบ่มีเนาะ กูก็ใช้บ่ได้เนาะ
ใช้หยังแนว คือใช้หลายแท้ แต่ละมื้อ
โอ้ย กะจักค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแนวอยากแนวกิน หลายอย่างอยู่
ข่อยมีอยู่
ไส อีหยัง
เงินมี 13 บาทหนึ่ง
เอาเงินมึงมี 13 บาท กูว่ามึงบ่มีแหม มึงมาขอผู้อื่นเฮ็ดหยังซะ
แหม ก็มันบ่พอนะ
โอ้ยเนาะ มึงสิใช้หยังหลายแท้ 13 บาทอะก็ใช้กุ้มมื้อแล้ว
มันบ่พอซื้อ
ซื้อหยัง
ซื้อของเล่น
ของเล่น เอ้ย มึงมาขอหมู่นี่ มึงสิมาซื้อของเล่น ของเล่นจักบาทบัดนี้
25 บาท
มึงสิซื้อไปเฮ็ดหยัง มันไร้สาระ โอ้ยเนาะ
เอ้า วันนี้เจ้าซื้อเหล้าเลยค่ะ มันบ่ได้สาระบ่
ย้อนสอนกูอีก มันก็อย่างน้อยมันก็ได้กินเด้อล่ะ มันก็ยังได้ลงท้องอยู่ ของเล่นบ่กินก็บ่ได้
กินก็บ่ได้ มันเล่นได้ล่ะ
มึงนี่เนาะ
มีประโยชน์ต่อเราหลาย
มีประโยชน์กับเรา โอ้ย ให้กูถามแหน่ เอา ระหว่างของเล่นกับเหล้านี่ มึงคือว่าของเล่นมีประโยชน์กว่า
หนึ่งอะ ของเล่นมันสามารถเล่นได้โดน
โอ้
เหล้าหั้นมันกินได้ซื่อ
ๆ เดี๋ยวก็เบิดว่าซั่นเถาะ
แม่น สอง ของเล่นแล้วนี่ มันบ่ทำลายสุขภาพคือเหล้า เหล้าอะกินเข้าไปแล้วจะได้ทำลายสุขภาพ เป็นโรคตับ สาม เฮาเล่นเข้าไปแล้ว มันมีความสุข มันบ่คือเหล้า
เหล้ากูมีความสุขอยู่เด้ล่ะ
เรากินเข้าไปแล้วมันเมา เมาเมาเตียน มันมีความสุขบ่
มีอีกบ่
มี ของเล่นนี่ ก็ใช่ว่าเล่นไปโดนๆ นี่ สะสมไว้นี่ มันมีค่าเด้ ของเล่นนี่ ซื้อมาหลายๆ นี่ พยายามขายนี่ ได้เงินบักหลายๆ บ่คือเหล้าเลย กินไปแล้ว ได้เก็บแต่ขวดเอาไปขาย ไร้สาระ บ่มีหยังเกิดขึ้นจ้อย
เอ้า ว่าไงนี่
สรุปสิให้บ่ให้
โอ้ย กูบ่มี หนีดู ว้าย
อุ้ย ขอนี่ไอ้ชาย จักหน่อย เจ้าว่าอีโตนนังหน่อยตาดำๆ บ่ พ่อแม่ข่อยก็แยกทางกัน
พ่อแม่แยกทางกันว่าติ
ครอบครัวแยกกันเบิดเลยเดี๋ยวนี้
แล้วเป็นหยัง
แม่ข่อยก็บ่อยู่ พ่อข่อยก็ไปหาปลา แยกทางกันแต่เช้า เอื้อยก็ไปโรงเรียน เจ้าบ่อีตนข่อยบ่
กูบ่มี
เฮ้ย บ่ดีนำปานใดก็บ่ได้
หนีไกลๆ กูเด้อ อย่าให้กูได้ยินเสียงอีกเด้อ
เฮ้ย ไอ้สัตว์
เอาบักอันนี้ ใช่ล่ะ เอามึงเด้อ มึงเด้อ ขอเงินบ่ได้ละพันเด้ เดี๋ยว เดี๋ยวมึงถืกกูสั่งสอน เดี๋ยวกูนอนตื่นก่อนมึง